不要弄肥皂。你弄拿那个碗来淋水啊，你的不会，你看啊，对了，淋干净，不要倒那个干净。เมื่อกี้ก็พาไปทำไข่เจียว ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วพามาล้างจาน เดี๋ยวจะพาน้องไปนอนละ พาไปพักผ่อน ฮะ สี那个零啊零水，你看妈妈放这边给你很多了，你看你快点洗，快点洗，拜拜了，好了，好了，拜拜了。ก็คือ นางมันแบบว่าเล่นแบบว่า เอามันให้ได้นะคะ เล่นให้เราล้าง อ่าแล้วก็不要玩肥皂的，肥皂不你玩的，再弄到嘴巴。不要了，妈妈洗好了，OK。洗手淋手淋干净哈，不要弄到衣服，不要这样子倒，不要弄到衣服，OK。弄干净手。เอาตัวให้มาม่าลงเอาสิ่งจุ้งหัวแล้ว ก็จะมีคนมาช่วยล้างจานอีกนะคะวันนี้ 不要妈妈弄啊，肥皂妈妈弄你淋水就可以，你会淋水นะ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้นอนเลยนะคะ อ่าแล้วก็不要玩肥皂的，肥皂不你玩的，再弄到嘴巴。不要了，妈妈洗好了，OK。洗手淋手淋干净哈。ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้นอนเลยนะคะ一起弄你的不会。ก็คือวันนี้ให้ล้างทั้งวันก็คือไม่เสร็จค่ะ อันล้างเสร็จกับพี่เพชรก็ใส่ด้วยกันนะคะ ฮะ สีแล้วก็ลิงอ่ะลิงสี你看妈妈放这边给你很多了，你看你快点洗，快点洗，弄干净手。เอาตัวให้มาม่าลงเอาสิ่งจุ้งหัวแล้วเล่นเล่นอะไรนะ好了的，好了，不要这样子的，衣服皱皱的了，no no no no，好了就不洗好了。好了的，好了，不要这样子的，衣服皱皱的了，no no no no，好了就不洗好了。好了的，好了，不要这样子的，衣服皱皱的了，no no no no，好了就不洗好了。一起弄你的不会。ก็คือวันนี้ให้ล้างทั้งวันก็คือไม่เสร็จค่ะ อันล้างเสร็จกับพี่เพชรก็ใส่ด้วยกันนะคะ ฮะ洗那个淋啊淋水，你看妈妈放这边给你很多的，你看你快点洗，快点洗，来这样子你淋了没？来，啊，OK，妈妈妈妈洗了，你就弄，你就淋。外面了。เมื่อกี้ก็พาไปทำไข่เจียว ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วพามาล้างจาน เดี๋ยวจะพาน้องไปนอนละ พาไปพักผ่อนยากก็จะมีคนมาช่วยล้างจานอีกนะคะวันนี้ 不要妈妈弄啊，肥皂妈妈弄你淋水就可以了，你会淋水吗？好了的，好了，不要这样子的，一副色色的呀。No no no no，好了，都不洗好了，好呀。ก็จะมีคนมาช่วยล้างจานอีกนะคะวันนี้ 不要妈妈弄啊，肥皂妈妈弄你淋水就可以了，你会淋水吗？好了，放回去。这个肮脏的，我们去丢。嗯，OK OK，好了，你看这样子的，不要，这个好了，拜拜了，好了，好了，拜拜了。好了，放回去。这个肮脏的，我们去丢。嗯，OK。啊，那个不要玩肥皂的，肥皂不喜欢的，再弄到嘴巴。不要了，妈妈洗好了，OK。洗手淋手淋干净它。啊？洗那个淋啊淋水，你看妈妈放这边给你很多的，你看你快点洗，快点洗。好了，放回去。这个肮脏的，我们去丢。嗯，OK，一起弄你的不会。ก็คือวันนี้ให้ล้างทั้งวันก็คือไม่เสร็จค่ะ อันล้างเสร็จกับไม่เสร็จก็ใส่ด้วยกันนะคะ อ่าเพราะว่าไม่สบายค่ะทุกคนกินเสร็จแล้วก็ต้องมาล้างจานอีก 洗干净，淋干净啊。好了的，好了，不要这样子的，一副色色的呀。No no no no，好了，都不洗好了，好。ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้นอนเลยนะคะ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้นอนเลยนะคะ 来这样子你淋了没？来，啊，OK，妈妈妈妈洗了，你就弄，你就淋。外面了。啊，那个不要玩肥皂的，肥皂不喜欢的，再弄到嘴巴。不要了，妈妈洗好了，OK。洗手淋手淋干净它，一起弄你的不会。ก็คือวันนี้ให้ล้างทั้งวันก็คือไม่เสร็จค่ะ อันล้างเสร็จกับไม่เสร็จก็ใส่ด้วยกันนะคะ 淋水。那那碗来淋，不是这样子的，你看。不用，这样子的话，你看妈妈呢，这样子的，你要弄到一副不要这样子倒，要弄到一副，OK。ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้นอนเลยนะคะแก้ว ก็จะมีคนมาช่วยล้างจานอีกนะคะวันนี้ 不要妈妈弄啊，肥皂妈妈弄你淋水就漂，你会淋水吗？不要。ตกลงวันนี้ก็คือไม่เสร็จค่ะ ล้างเสร็จแล้วแล้วก็ไม่ได้ล้างไปใส่ด้วยกันมาม่าลงไหม เที่ยว ตกลงวันนี้ก็คือไม่เสร็จค่ะ ล้างเสร็จแล้วแล้วก็ไม่ได้ล้างไปใส่ด้วยกันมาม่าลงไหม เนี่ย ก็จะมีคนมาช่วยล้างจานอีกนะคะวันนี้ 不要妈妈弄啊，肥皂妈妈弄你淋水就漂，你会淋水吗？โอเคค่ะ มามันแบบว่าเล่นแบบว่า เอามันให้ได้นะคะ เล่นให้เราล้างต่อ เดี๋ยวแม่ก็จะไป เดี๋ยวจะไปเอายาทานแล้วก็จะนอนพักผ่อน ยังมีแรงถึงตอนนี้เลยขนาดตอนเช้าไม่ได้นอน 好了的，好了，不要这样子的，一副色色的啦。No no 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 好了就不洗好了，好，一起弄你的不会。ก็คือวันนี้ให้ล้างทั้งวันก็คือไม่เสร็จค่ะ อันล้างเสร็จกับไม่เสร็จก็ใส่ด้วยกันนะคะ นะคะผู้เยาใครเดี๋ยวนะนี่มาเดี๋ยวลิงจะเป็นจะเป็นลิงนะ นะโอเคนะลิงจะเป็นเนี่ยนาวันไรลิง นาวันไรชี้นะคะแล้วเปี้ยวใครเจ้าต้า สีลิงสวย น่ะนาหวานไรลิง不是这样子的，不用这样子的话，你看妈妈呢，这样子的，啊，ไม่สบายนะคะทุกคนกินเสร็จแล้วก็ต้องมาล้างจานอีก สีกันจิ้งลิงกันจิ้งนะ你不要弄肥皂，你弄拿那个碗来淋水啊，你的不会，你看啊，对了，淋干净，不要倒那个干净，要弄到一副不要这样子倒，要弄到一副，OK。เล่นเล่นอะไรนะ โอเคค่ะ มามันแบบว่าเล่นแบบว่า เอามันให้ได้นะคะ เล่นให้เราล้างต่อ ลิงสวย น่ะนาหวานไรลิง不是这样子的，不用这样子的话，你看妈妈呢，这样子的。สวัสดีจ้านะคะ วันนี้ก็จะมีเด็กนะคะมาช่วยแม่ล้างจานนั่นเองนะคะ หลังจากที่เรากินอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างจานกันนะคะ นี่ก็จะมีผู้ช่วย 好了的，好了，不要这样子的，一副色色的啦。No no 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 好了就不洗好了，好。
ฮะ洗那个零啊零水，你看妈妈放这边给你很多了，你看你快点洗，快点洗，拜拜了，好了，好了，拜拜啊，เล่นเล่นตรงนี้เนาะ เดี๋ยวแม่ก็จะไป เดี๋ยวจะไปเอายามาทานแล้วก็จะนอนพักผ่อน ยังมีแรงถึงตอนนี้เลย ขนาดตอนเช้าไม่ได้นอน เมื่อกี้ก็พาไปทำไข่เจียว ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วพามาล้างจาน เดี๋ยวจะพาน้องไปนอนละ พาไปพักผ่อน อ่าแล้วก็不要玩肥皂的，肥皂不喜欢的。